สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขายหนังสือกันนะคะ เป็นหนังสือกับสมุดนิทานนะคะ แล้วก็เป็นสมุดเรียน หนังสือเรียน หนังสือนิทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยขายราคาไม่แพงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกจะเป็นสมุดก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จำหน่ายได้นะคะ เล่มแรกก็จะเป็นเล่มนี้ อันนี้น่ารัก เป็นหิมะคุงกีมี snowman มีเด็กๆใส่หมวก ว่างเปล่าเลย อันนี้ซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ใช้เลยทุกคน ถ้าไม่เชื่อนี่ ไม่ได้ใช้เลย นี่ ฉลากเขาวิ่งเลย อันนี้เราขายแค่10 บาทนะคะ เล่มต่อไปเลยค่ะ เล่มต่อไปเป็นเล่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อันนี้10 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ ด้านในจะเป็น3เส้นนะคะ อันนี้ก็10 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหนังสือนิทาน เป็นขายดอกไม้ ดอกไม้ที่เขาทำเองทำอะไร ดอกอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ราคา20 บาท อันนี้ นิทานเรื่องเที่ยวเขาดินนะคะ อันนี้จะเป็นพร้อม ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมั้งเนาะ อันนี้ขาย50 บาท อันนี้เพราะว่าเล่มมันใหญ่ไปหน่อย อันนี้เป็นอาหาร อันนี้เราขาย45 บาทนะคะ อาหารน่ากินมาก นี่ส้มตำเนาะ ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกหัวใจทรงพลัง อันนี้เล่ม45 บาท เล่มนี้นะคะ เราขาย65 บาท เพราะว่าอันนี้มันยาวใหญ่หน่อย ส่วนเล่ม นี้ เป็นหนังสือนะคะ ด้านในก็ เป็นหนังสือปกแข็ง อันนี้เราขาย75 บาทนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มันปกแข็งไปด้วย แล้วด้านในก็ไม่มีรอยเขียนขีดเขียนอะไรเลย เล่มนี้เป็นเรื่องหนูจ๋าอย่าเขียนผิด มันจะมีมาเป็นภาษาไทย เป็นบทร้อยกองนะคะ อันนี้เราขายเล่มละ 100 เพราะว่าอันนี้มันใหญ่ไปหน่อยนึง แล้วก็หมดไปแล้วนะคะ ใครอยากสั่งซื้อทักแชทนะคะ แชทชื่อแชทอะไรวะ สนธยากำเนิด หรือไม่ก็พิมพ์ชนกกำเนิด แล้วก็ไม่ก็น้องน้ำรีวิว หรือไม่ก็น้องน้ำอย่างเดียวค่ะ ใครอยากสั่งซื้อทักแชทได้เลยนะคะ เราบอกนะ หนังสือพวกนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครอยากซื้อทักแชทได้เลยนะคะ บอกแชทไปแล้วนะ ไม่บอกแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบทักแชทเราลืมให้อ่าน แต่ไม่เป็นไรเราจะมาอ่านเลยนะคะ ใบทักแชทของเรานะคะ นี่ก็จะเขียนว่า อันนี้แชทชื่อแชทเรานะ มีสี่ชื่อ ชื่อแรกสนธยากำเนิด ชื่อที่สองพิมพ์ชนกกำเนิด ชื่อที่สามน้องน้ำรีวิว ชื่อที่สี่น้องน้ำ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อเลยนะคะ ขายสมุด ใครสนใจกรุณาทักแชทนะ หมดแล้วหมดเลย ทักแชทด้วยนะ หมดแล้วเราไม่เกี่ยงนะคะ มันหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าของเรามีเท่านี้นะคะ เท่านี้เท่าเดียวค่ะ บ๊ายบาย